สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาหาหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง หาหน่อไม้ตาม ตามเดิมพี่น้อง หาก้อนนั่นก็บ่เห็นหาก้อนนี้ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่ได้จังสีได้พอแกงมัน ผัวกับผัดเอิญ หาหน่อไม้ก็ยังบ่ทันได้ไอ้นั่นได้ได้ซ้ำ คือว่าหน่อไม้บ่ เออแม่นอีหลี หน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย น่ะเข้ามาก่อนนี่ ก้อนน่ะก็บ่ได้หาก้อนน่ะก็บ่ได้พี่น้อง หาก้อนนี่จังได้นะพี่น้อง บ่แม่นว่าอันนั้นได้นี่ หาจนเป็นลม ก็สิได้ เบิ่งเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ยามแลงพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ยามแลงเพื่อสิได้ บ่ได้ง่าย เอาก่อน หาก่อน บาดมือ บ่ได้ง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ไม้ยามแลง เดือนสี่เดือนห้าละ เดือนห้าแล้วเนาะเดือนห้าละ ไม้เนี่ยพี่น้อง ให้ผัวก็เอิ้นละ หาหน่อไม้สามก้อนเอิ้นละพี่น้อง เอิ้นละ ลูกตื่น สิเมื่อหาลูกอีกแล้ว ไอ้กระตาค่ะพี่น้อง นี่นี่ทำไมก็ได้ชำนี่เลยพี่น้อง สิเมื่อยได้ได้ ผัวเอิ้นล่ะ เมื่อบ่ได้ ยังหาคน บุป่าบุดงพี่น้องเอ้ยลำบาก หาอยู่หากินบ่ได้มี ยังหานอกจากไม้ ต้องหาเพื่อสิเห็น ง่าย แม่นบ่ เอิ้นละเอิ้นละ เด้อพี่น้อง อยู่เป้ มากดพี่น้องเลย ว่าเอิ้นเลย มาบ่หลายก็สำนี่แหละสำพี่น้องเห็นนี่เด้อเดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้ก็แกงเลยสำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าทำไมก้อนไม่ก็ ยังหาโหดยังนางแล้วบัดนี้ โอ้ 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 ไปคนเดียวตามป่าตามดงพี่น้อง ป้าตัวเนาะ เขาขึ้นเอายังน้องกกเลย โอ้ เขาเอิ้นแหละพี่น้อง ทั้งพ่อทั้งลูกพากันเอิ้น ลูกชายหล่าลูกชายลูกชายหล่าหาย หาปัญหาน้ำมันยามนี่เนาะ เพื่อสิได้บ่ได้ง่ายนะพี่น้องเอ้ย แน่เบิ่งตามกอมัน เพื่อสิได้ กอน้ำมัน ปัญหาน้ำมันยามแรงเนาะพี่น้อง ก็ได้สำนี้แหละ ได้ทำได้ก็กินพี่น้องเอ้ย ได้ ทุกอย่างเนี่ยไปหาหน่อไม้พี่น้อง ถ้าไปคิดว่าโอ้ยสบายมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาเด้อ แต่ว่าหาฝนก็หากระตกพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่ สั่นกะสีเย็นหันอยู่แล้ว ทำไม